หมู่เจ้ากันคนที่หาเก็บไปถือรถแรกวินาโตตรงเนี่ยหมู่นี่แม่นเบิด
ไอ้นี่มันเป็นยังไงด้วย
ครับนี่แหละครับ เอาตัวหนังสือ
บ่แม่นรถสุดท้ายเท่านั้นแหละครับรถกลาง
นี่ ชีวิตโค
ไถ่ชีวิตโค น้อมถวายบูชา ธาตุขันธ์แด่หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ อายุวัฒนมงคล
ใช่ป้อม
83 ปี
อันนั้นแต่มันว่าได้ตกสลากยังก็
62 พรรษา
ไล่ตามเบอร์กันนี่แหละ
83
ครับวันที่
คนหลวงปู่ว่าเลยเหรอมันไปตกมันยากอย่างรุ่นกันตัวนี่ไอ้ตัวใดตัวใดเขาเขียงเลยดิ
17 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ณ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ทองอินทร์กตปุญโญ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตามซื้อไปเลยดิ นั่นแหละ เอา ไอ้เจ้าเขาว่าละว่ากันเขาอยู่หัว
เข้าเมื่อแล้วครับเสียงเบา
เขาก็ว่าเป็นหนัง
แล้วว่าพูด
ก็ว่าไหลอยู่ตัวนี้เพิ่นเอามาไหลอยู่นี่ พี่จะย่ำขึ้นบ่เห็นหู เพิ่นไทยมาหลายตัวตัวนี้
14 ตัวหรอกเหลืออยู่หก
14 ตัวแล้ว
เหลืออยู่หกตัวเป็น20
นี่นาก็เอารุ่นนี่แหละว่ามันจังได้หลาย